สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapayakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้บอกเลยนะว่าไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดดูอย่างมีสตินะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์บางคนบางท่านอยากดูเป็นลัคนาเกิดก็ได้ค่ะ ดูทั้งสองอย่างเทียบกันก็ได้นะคะ ซึ่งต้องดูเสร็จต้องมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ ราชินีถือเหรียญค่ะ ใบที่สอง ได้ไพ่ คิงถือ ไม้เท้านะคะ จะเห็นได้ว่าชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้โอเคนะ ในเรื่องทั้งการงานทั้งการเงินนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาค่ะ ไพ่หนึ่งดาบเข้ามา ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ ว้าว สตริงค่ะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้า สามดาบ อ๋อ สี่เหรียญ และไพ่ใบสุดท้าย ไหนไพ่ ว้าว The Sun ไพ่สวยมาก นะคะ สวยมาก อ่ะ ขออนุญาตขยับไพ่เนาะ ขยับไพ่นะคะ ไพ่สุดท้ายได้ไพ่ The Sun โอเคค่ะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะคะ ชาวราศีกรกฎ และไพ่ใหญ่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun ไพ่ The Strength นะคะ ที่เป็นไพ่ใหญ่ ถ้าพูดถึงว่าไพ่ใหญ่อย่างนี้หมายถึงว่าคุณมีความขยัน มีความมุ่งมั่น มีความอดทนนะคะ แล้วสู้แบบไม่ถอยนะคะ เห็นไหมคะ คนสู้กับกระทิงเนาะ สู้แบบไม่ถอย สู้แบบ ไม่หวั่นนะคะ สุดท้ายคุณได้ไพ่ The Sun The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุด คุณจะมีความสุข ความสำเร็จ มีโชคดี มีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมบอกเลยนะ เป็นเดือนแห่ง เดือนแห่งความโชคดี เดือนแห่งความ ถ้าใครบอกว่าอยากเสี่ยงโชค โอเคเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้ไพ่ ราชินีถือเหรียญนะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญด้วยความคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ สุดท้ายคุณมีเงินเก็บนะ มีเงินเก็บ มีเงินมีทองเก็บนะคะ มีเงินมีทองเก็บ มีความมุ่งมั่น มีความเป็นแม่นะคะ ในเรื่องของไพ่เหรียญนะ ไพ่ราชินีถือเหรียญ มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ ไพ่บอกแล้วนะ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน มีความเอาใจใส่ ได้รับความเอาใจใส่นะคะ ความใจใส่ จากผู้หญิงเป็นพิเศษ หรือจากตัวคุณนี่แหละนะคะ มีความรุ่งโรจน์ทางด้านการเงิน สภาพการเงินคล่องตัวนะคะ คล่องตัวมีโอกาสได้รับทรัพย์ หรือ จากที่คุณอดออมมานี่แหละนะ บวกกับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ราชาคิงถือไม้เท้า มีความมั่นคงทางด้านการเงินไม่พอ มีความมั่นคงทางด้านการงานด้วยนะ การงานของคุณมีความมั่นคงมากนะคะ การงานของคุณมีความมั่นคง มีความ คุณประสบความสำเร็จทางด้าน การงานระดับหนึ่งเลยนะ ดีระดับหนึ่ง มีอำนาจ มีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่มีช่วงนี้ช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณเป็นคนที่มี ในเรื่องของหน้าที่การงาน มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ผลตอบแทนก็มาจากสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณลงมือทำนี่แหละ จากที่คุณ สู้ไม่ถอยนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วทำให้คุณ มีความมุ่งมั่น มีความ สู้ มีความที่ไม่ถอยเลยนะคะ บางทีซึ่งก่อนหน้านี้คุณได้ไพ่สี่ดาบ สี่ดาบเข้ามาเนี่ย บางทีคุณก็นิ่งนิ่งเฉยๆกับ เป็นไพ่นิ่งๆเฉยๆ คุณอาจจะนิ่งเฉยกับบุคคลรอบข้างไหม นิ่งๆเฉยๆ บางทีคุณก็เหมือนว่า คุณอยู่ในมุมของคุณดีกว่านะคะ แล้วก็ได้ไพ่ อัศวินถือถ้วย ซึ่งเมื่อก่อนคุณจะเป็นคนที่ หน้าตาดี <laughs> จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้คนอื่นนะคะ สิ่งที่คุณให้นี่แหละ มันตอบแทนนะคะ มันตอบแทนผลตอบแทนของคุณนะคะ ให้ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณให้ไปแล้วคุณได้มา มันเป็นชีวิตที่แบบ ไม่หยุดนิ่งนะคะ ไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ด้วยความเห็นไหมคะ ไพ่สเต็งนะ ไพ่เด่นในเรื่องของเป็นนักต่อสู้ เด่นในเรื่องของ ความมุ่งมั่น เด่นในเรื่องของ ความ ขยันอดทน แข็งแกร่งนะคะ แข็งแกร่งเพื่อที่คุณอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคง มีการงานที่มั่นคง อยากมีความสุขบั้นปลายชีวิตนะคะ อยากให้ทุกสิ่งอย่างมันดีขึ้น แต่คุณจะมีปัญหา คุณจะทุกข์ใจหรือว่าหนักใจกับคนรอบข้าง บางทีคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกว่าทุกข์ใจหนักใจมากกว่า คนรอบข้างหมายถึงอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ พี่น้องอะไรพ่อแม่พี่น้องพวกเนี้ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าหนักใจทุกข์ใจไปกับเขานะคะ แต่ลึกๆในใจของคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกหวงแหน รู้สึกรักตัวเอง คุณรู้สึกหวงแหน บางคนอาจจะหวงแหนเรื่อง การเงิน หรือว่าบางคนรู้จักเก็บเงินมากขึ้น รู้จักประหยัด รู้จักอดออมมากขึ้นนะคะ พอสุดท้ายคุณได้ไพ่ The Sun ขึ้นมา เป็นไพ่ที่ดีนะคะ The Sun คือสำเร็จในทุกด้าน ดีในทุกด้าน และที่สำคัญคือบางคนก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหา แต่พอไพ่ The Sun ขึ้นมา คุณมีทางออก คุณมีทางสว่าง คุณมองเห็นช่องทาง บางคนเห็นช่องทางในการทำเงิน บางคนไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ว่า มีเงินเก็บ รู้สึกมีความมั่นคง มองเห็นทางออกทางสว่าง มองเห็นช่องทางในการหาเงิน ช่องทางในการเก็บเงิน ช่องทางในการทำเงินนะคะ อันนี้คือจุดเด่นของไพ่ The Sun และไพ่ The Sun เนี่ย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็น มีโชคมีลาภนะคะ จุดเด่นมีโชคมีลาภนะคะสำหรับของชาวราศีกรกฎบอกเลยนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความดี ความมหาเฮง ความ ดี ความโชคดีของคุณนะคะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละเรื่องนะคะ ขอดูเปิดไพ่ให้ทีละเรื่อง จะดูเรื่องการงานก่อนเลย การงานบอกแล้วนะว่าการงานของคุณเด่น การงานของคุณมั่นคง ใครที่ทำงาน อยู่แล้วนะคะ บางคนทำงานบริษัท บางคนทำงาน ออฟฟิศ บางคนทำงาน ประจำนะคะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีความมั่นคงมากขึ้นจากที่คุณ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะเนาะ มาดูในเรื่องของการงานบอกแล้วนะ การงานซึ่งบางทีแต่บางทีคุณก็ลึกๆเห็นไหมคะ คุณได้ไพ่6ไม้เท้าลึกๆน่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องในอดีตนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงค่ะ เพราะว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมในอดีต สิ่งที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ บางทีคุณคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมทำไมก่อนหน้านี้ คุณไม่ทำแบบนี้ทำไมก่อนนี้ คือไม่ต้องไปคิดค่ะ เพราะว่าการที่ต่อให้คุณคิดได้ คุณก็ไม่สามารถแก้ไขได้ คุณต้องมองไปที่ข้างหน้า เพราะว่าในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณในเรื่องของการงาน แต่การงานของคุณสำเร็จ คุณอาจจะสำเร็จช้ากว่าคนอื่น นะ คนอื่นเขาอาจจะไปถึงไหนแล้วแต่เราเพิ่งสำเร็จ แต่ถามว่าสำเร็จคุณดีใจไหม คุณดีใจ คุณแฮปปี้ แต่ลึกๆบางทีคุณยังก้าวข้ามความรู้สึกเดิมๆไม่ได้ ยังคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมในอดีต ในที่มันผ่านมาแล้วคุณต้องก้าว คุณต้องหันหลังให้ได้ คุณต้องสู้ก้าวข้ามผ่านให้ได้ เพราะว่า งานมันนำมาซึ่งเงิน นำมาซึ่งความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ อันนี้บอกเลยนะ การงานของคุณโอเคค่ะ การงานของคุณเด่น การงานของคุณมีทางออก มีทางสว่างได้เริ่มต้นใหม่นะคะ นะ ได้เริ่มต้นใหม่ที่สดใสกว่า <laughs> ชอบไพ่เดอะซัน โอเคค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินหน่อย การเงินของชาวราศีกรกฎ ว้าว มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะเดือนนี้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ปาฏิหาริย์สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่คาดฝัน ได้ไพ่ The World เนาะ ได้ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ ปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ นี่ไพ่ The World ขึ้นมา ปาฏิหาริย์ของคุณอาจจะได้จากการเดินทาง ปาฏิหาริย์ของคุณได้จากการเดินทางไกล ปาฏิหาริย์เกิดจาก สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน ถ้ามองแบบนี้คุณอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ ลอตเตอรี่จากไหน อาจจะจากเลขรถ นะ อันนี้พูดถึงเรื่องโชคลาภก่อนเลย เพราะว่ามันมาคู่กันด้วยไพ่ The World เนาะ อาจจะโชคดีด้านของการเสี่ยง บางคนเสี่ยงโชคมี แต่ถามว่าการเงินของคุณบอกแล้วนะ เด่นๆของคุณมาจากงาน มาจากอาชีพนะคะ มาเด่นๆของคุณมาจากเรื่องของการงาน เรื่องของอาชีพ เรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณลงมือทำนี่แหละ แต่ปัญหา แต่ปาฏิหาริย์ที่บอกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเกิดจาก สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้นะคะ นะ มันเป็นด้านการเงินของคุณถือว่าคุณประสบความสำเร็จด้านการเงินระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ โอเค <laughs> มาดูโชคลาภหน่อย <coughs> โชคลาภชาวราศีกรกฎ นะ ว่ามีโชคลาภไหม โชคลาภชาวราศีกรกฎค่ะ โชคลาภชาวราศีกรกฎเด่นไหมคะ โชคลาภทำไมเด่นมาละด้านการงาน อ้าวโชคลาภของคุณถามว่าเด่นไหมบอกแล้วนะว่าคุณอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ปาฏิหาริย์ของคุณอาจจะเกิดจากอะไร ไม่แน่ใจแต่โชคลาภของคุณจะเด่นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการทำงานนี่แหละนะบางทีโชคลาภอาจจะมาจากการทำงานโชคลาภอาจจะสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะหลักๆโชคลาภมาจากสิ่งที่คุณลงมือทำบอกเลยนะสิ่งที่คุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณลงมือทำนั่นแหละคือโชคลาภวาสนาของคุณนะคะใครอยากเสี่ยงโชคลองเสี่ยงดูนะ เลขที่เด่นของคุณมีเลข2เลข9เลข2เลข9เลข6เลข6เลข9เลขเดียวกันนะคะ2966 296นะคะนะเลขมันจะเลขเดียวกันเลขหน้าไพ่นะที่ให้ดูไม่มีเลขอะไรนะเลขหน้าไพ่เนาะเลข9เลข6เลข2เลข9กับเลข6จะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะก็ลองเสี่ยงดูเผื่อใครจะโชคดีเผื่อใครจะมีโชคมีลาภนะคะโอเคค่ะเอามาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อย สุขภาพของชาวราศีกรกฎเนาะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎบอกเลยนะสุขภาพอาจจะมีปัญหาเรื่อง เครียดวิตกกังวลนะคะบางทีวิตกกังวลนอนไม่หลับ คิดเยอะคิดมากนะปวดหลังนะอาจจะมีได้แต่ถามว่าเป็นเยอะไหมไม่นะคะก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองเพราะมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาดูแลสุขภาพของตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะจ๊ะ มาดูกันค่ะในเรื่องของความรักก่อนจะไปดูความรักมาดูก่อนว่าไพ่ อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้นะคะไพ่อยากบอกในเรื่องของ choice หรือทางเลือกนะคะเขาบอกว่าให้คุณเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นะคะซึ่งคำว่า เลือกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณเนี่ย แต่ละคนไม่สามารถบอกได้หรอกว่าสิ่งนี้น่าดีสำหรับคุณแต่คุณต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่ดีสำหรับคุณแล้วคุณก็เลือกสิ่งนั้นนะคะ อันไหนที่มันดีสำหรับคุณนั่นแหละคุณก็เลือกมา <laughs> นะคะ เอามาดูเรื่องความรัก ความรักชาวราศีกรกฎเอาคนโสดก่อนนะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดจะดูในคนโสดคนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะเริ่มจากคนที่โสดก่อนเลยค่ะ ความรักคนโสดชาวราศีกรกฎ คนโสดคุณคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะจะมี สิ่งไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นกับคุณนะคะมีเศรษฐีใจดีนะคะเข้ามาหาคุณ นะคะ คนโสดคุณจะมีคนเข้ามาหาคุณนะ อาจจะได้จากการเดินทางนะคะเนาะได้จากการเดินทางสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันขึ้นมานะคะในเรื่องของความรักนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณได้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คือบางคนคนที่มองอยู่อาจจะไม่ใช่ คนที่ใช่อาจจะไม่ใช่คนที่มองนะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะ ตำรวจทหารอะไรพวกนี้นะคะ คนในเครื่องแบบนะคะ ได้จากการเดินทางด้วย นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะ คนโสดชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะ เขาบอกว่าขอเพียงคุณปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่ดี ปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่ดีที่มันอยู่ในตัวของคุณน่ะ เพื่อเปิดรับ energy ใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆนะคะ คนที่เข้ามา ก็ให้คอยดูแลกัน คอย support กันเหมือนเพื่อนไปก่อนนะคะ ถ้าคุณยังไม่โอเคกับเขาก็แค่ดูกันเหมือนเพื่อนไปก่อน แล้วก็เรียนรู้กันไปก่อน เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่ ให้เราเรียนรู้ดีที่สุดนะคะ คุณก็ดูกันเหมือนเพื่อน ดูแลกันเหมือนเพื่อน หรือว่า ช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อนไปก่อนนะคะ อันนี้สำหรับคนโสดเนาะ มาดูค่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุย สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ท่านที่มีคนคุยนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยช่วงนี้คุณเหมือน ไม่ค่อยอยากคุย อยากอยู่คนเดียว รักสันโดษนะคะ คุณเหมือนอยู่ในอารมณ์ในความรู้สึกของตัวเองมากกว่า นะคะ ช่วงนี้คุณเหมือนว่า หาเงินดีกว่า เก็บเงินดีกว่าอะไรประมาณนี้เลย คนที่มีคนคุยนะ ดู คนที่คุณคุยอยู่สิเขาเป็นอย่างไรบ้าง ตัวเขาเหรอ ตัวเขาเหมือนกับว่าเขามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะ เป็นอัศวินถือดาบเข้ามานะคะ แต่ ลึกๆเขาก็รู้สึก พอคุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียว เขาก็เสียใจ เขาก็เสียใจ เขาเหมือนกับว่า เขามีความลุ่มหลงคุณน่ะ นะคะ แต่ตัวคุณเหมือน เขามีความลุ่มหลงในตัวคุณ แล้วก็ เขาอยาก สมบูรณ์พร้อมได้ไพ่ The Empress ขึ้นมานะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ ถ้ายังไม่พร้อมนะถ้ายังไม่พร้อมก็มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ ฉะนั้นก็คือสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ ต้องให้รู้จักป้องกัน เพราะมีทั้งไพ่ Devil มีทั้งไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ แต่ว่า ได้ไพ่ เด็กถือดาบขึ้นมา แต่คุณก็ยังมีความ อาจจะสลับกันก็ได้นะ คุณก็ยังมีความ มุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยวในตัวคุณนะ <laughs> คนหนึ่งลุ่มหลง อีกคนเฉยๆ หรือเปล่า อีกคนเหมือนว่า ยังนะ <laughs> ประมาณนี้เลย อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ เนาะ ไพ่บอกว่า ใครบางคนใส่หน้ากากเข้าหากัน นะคะ อ้าว ในความสัมพันธ์นี้มีใครบางคนใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ deception เนาะ เข้าหากัน ใส่หน้ากากเข้าหากันในความสัมพันธ์ แต่มันอยู่ในช่วงจีบกันนะ ช่วงนี้คืออยู่ในช่วงจีบกันอะ อยู่ในช่วงจีบกัน เขาบอกให้คุณแบบทำตัวเองให้มันมีความสุข ให้มันมีความสนุกนะคะ เนาะ บางทีก็ต้องดูกันไป ค่อยๆดูกันไปนะคะ โอเคค่ะ นี่คือสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ มาดูคนที่มีคู่กัน ว่าคนที่มีคู่ชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของความรักนะ คนที่มีคู่ชาวราศีกรกฎ คนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วอยู่เป็นครอบครัวแล้ว นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้คนมีคู่ชาวราศีกรกฎ คุณเหนื่อย คุณหนัก แบกรับภาระ ครอบครัวคุณแฮปปี้ดี อบอุ่น ครอบครัวอบอุ่น มีความสุข มีความแฮปปี้ คุณรักเขามาก <laughs> นะคะ คุณก็รู้สึกรักเขานะ แต่บางทีคุณก็รู้สึกนิ่งๆเฉยๆ <laughs> มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้แหละ นะคะ ในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะ บางทีเรื่องของความรักโอเครักกันแหละ แต่มันมีภาระมีพันธะ คู่ของคุณเหรอ คู่ของคุณช่วงนี้เขาก็แฮปปี้มีความสุขกับเงินทอง ที่มีมานะคะ บางทีเขาก็ เหมือนไม่เข้าใจกัน ไม่ถูกใจกัน หรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของเขาก็มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน มองหางานอาชีพเสริม สรุปคู่ของคุณก็ ยังรักกันดีไหม ก็รักกันดีนะคะ รักกันดี มีความ มุ่งมั่น มีความตั้งใจ แต่บางทีบางอย่างมันก็ยัง มีความขัดแย้งกันบ้าง อะไรกันบ้าง เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันด้วยความรัก ความเข้าใจ ความอดทน ต่อกัน นะ แต่ระวังนะคะ บางทีอยู่ด้วยกันด้วยความอดทนมากเกินไป บางทีมันก็เหนื่อยนะคะ อ่ะ มาดูซิ ไพ่นางฟ้าบอกว่าไง บอกว่า จะมีคนในอดีตกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ คนในอดีตกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็เขาบอกให้คุณทำตัวให้มันมีความสุข ให้มันมีความสนุก นะคะ แล้วก็ ทำให้เหมือนจีบกันใหม่ๆนะคะ ลองจีบกันใหม่ๆดูนะคะ จีบกันใหม่ๆบางทีมันจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะ อันนี้คือไพ่รายเดือนของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ